และการจัดอันดับนะครับของกองหน้ารอบนี้ครับมาที่ สิบ อันดับเลยครับ จะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับไป
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
มันเป็นธรรมดาปลาก็ขาย มึงกินได้สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้านอ่ะ
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ โดยอันดับ สิบ นะครับ ก็คงจะเป็นนักเตะเข้าใหม่ครับ นั่นก็คือซามูเอล เอโต้นั่นเองครับนะในเรื่องของ stat ดีแน่นอนนะครับในเรื่องของพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ดาวครับ ก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรครับ เท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า ครับ ในเรื่องของ stat นะครับ ถือว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ speed ต้น speed ปลายเท่ากันครับ หนึ่งร้อยสิบสาม ทั้งคู่ครับ ของคล่องแคล่วว่องไวดีครับ การจบสกอร์ถือว่าสวยเลยนะครับเนี่ย stat ของการ์ดใหม่ๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับ ในเรื่องของการจ่ายบอลก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ครับ คุณสมบัตินะครับก็จะมียิงปั่นโค้งยิงไซก้อยครับมันก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สอง อันดับครับ และอันดับ สิบ ร่วมคนต่อมานะฮะนั่นก็คือแฮร์รี่เคน เก้าเก้า ครับอ่ะข้างๆกันเลยฮะแฮร์รี่เคนร่างนี้ก็มีข้อดีก็คือเท้า ห้าห้า ครับ skill move สี่ดาวครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ ก็เหมาะกับการตอกส้นนะครับนะตอกส้นเพราะว่า speed ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ speed ตัวนี้ไม่ค่อยดีตอกส้นพอได้อยู่นะครับ ก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าจะ โอ วี อาร์ น้อยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการจบสกอร์เนี่ยถือว่าทำได้สูงมากๆเลยนะครับ ความคล่องตัวจะน้อยไปนิดนึงนะครับ ในเรื่องของคุณสมบัตินะครับ ก็มีส่งลูกไกลยิงประตูจากที่ไกล playmaker ยิงไซก้อยนี่ครับ <coughs> นะอันดับ สิบ นอกจากนั้นก็มีด็อกบาร์นะครับ ที่เข้ามาด้วยด้วยกันนั่นเองครับ ดิดิเย่ด็อกบาร์นะครับร่างนี้ก็เพิ่งเข้ามานี่ครับ ก็ติดอันดับร่วมเหมือนกันครับ อยู่ที่อันดับ สิบ ครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สอง คนเช่นกันนะครับ พลังงานของด็อกบาร์ร่างนี้คืออยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ ดาวครับอ่ะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เรื่องเท้าก็จะอยู่ที่สี่แล้วก็เท้าขวาห้านี่ครับ สปีดต้นสปีดปลายก็ทำออกมาได้โอเคอยู่นะครับ สปีดต้นหนึ่งร้อยเก้า สปีดปลายหนึ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดครับ ถือว่าสูงอยู่นะ ถ้าเทียบกับโดอ้วนก็ใกล้เคียงกันครับ ทางที่ด็อกบาร์ก็นี่แหละครับ อย่างว่าเป็นการ์ดใหม่นะครับ ในเรื่องของการไปกับบอลก็ทำได้โอเคครับ จบสกอร์ดีมากครับ เนี่ยความคมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ พลังการยิงหนึ่งร้อยสิบหกครับ ในเรื่องของความแข็งแรงครับ น็อกบาร์เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครับ จ่ายบอลก็ถือว่าโอเคครับ คุณสมบัติมียิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังครับ ก็เลยเป็นสูงๆนั่นเองครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่สองคนตามที่บอกไปครับ และคนสุดท้ายนะครับก็คือ อ่าร่างนี้เลยครับ รูดี้โฟเรอร์นะครับ ร่างนี้ก็มาในกิจผู้ก่อตั้งครับ รูดี้โฟเรอร์นะครับ พลังงานให้มาล้นเหลือครับ ห้า ครับ skill move สี่ดาวครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ เท้า สี่ ห้า นะครับ ในเรื่องของ speed ครับ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยหก นะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับ ถ้าจะเทียบก็เทียบกับโยฮันโยฮันคัพอะไรประมาณนี้ครับ นะ ที่แบบว่า speed ความ speed ไม่ลดอะไรพวกนี้นะครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยหก ครับ การจบสกอร์ก็ถือว่าโอเคนะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ ในเรื่องของความแข็งแรงให้มาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ถ้าจะไปเทียบกับด็อกบาร์คงจะไม่ได้นะครับนะแต่ว่าร่างนี้ให้มา เก้าสิบเจ็ด ก็ถือว่าโอเคอยู่ คุณสมบัติก็มียิงปั่นโค้งลูกโหม่งทรงพลังครับ เกมรุกกันเกมรุกสูง เกมรับกันปานกลางนี่ครับนะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สองคนนะครับ ก็อยู่อันดับ สิบ เช่นกันนะครับ มาต่อกันที่อันดับ เก้า กันบ้างครับ อันดับ เก้า นี่ได้แก่คริสเตียโนโรนัลโดหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับ สำหรับโด ซี อาร์ เจ็ด นะครับ ร่างนี้ก็สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ เท้าซ้าย สี่ เท้าขวา ห้า ครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move ห้า ดาวครับ ค่าพลังก็เป็นร่างเก่าเนาะ Retro Star นะครับ ก็ speed เก้าสิบแปด หนึ่งร้อยสอง ครับ ก็ในเรื่องของการจบสกอร์ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ การควบคุมตำแหน่งการหาช่องอะไรพวกนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ จ่ายบอลก็โอเคนะครับ คุณสมบัติให้มาเยอะเลยครับ มีตั้งแต่ฟรีคิกทรงพลังเหนือเหนือชั้นนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยครับก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับ ส่วนของโด ซี อาร์ เจ็ด ร่างนี้มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนั่นเองครับ อันดับ เก้า นะครับ ร่วมนะครับ นั่นก็คือวราโฮวิชครับ วราโฮวิชร่างนี้เลยครับ หนึ่งร้อยสอง นะครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรครับ พลังงานให้มาแค่ สี่ ดาวนะครับ skill move สาม นะครับ เท้า ห้า ห้าสาม ซะด้วยนะครับ speed ก็ไม่เยอะมากนะ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยสอง ครับ แต่ว่าการจบสกอร์ถือว่าสูงสูงอยู่นะ ด้วยอาจจะเป็นการ์ดใหม่นี่แหละนะครับ การจบสกอร์ก็เลยค่อนข้างเยอะครับ การเลี้ยงลูก หนึ่งร้อยสี่ ควบคุมลูกบอล หนึ่งร้อยแปด ความคล่องแคล่วว่องไว เก้าสิบสี่ ประมาณครับ ความแข็งแรงให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งแล้วก็เหนือชั้น work rate เป็นปานกลางปานกลางครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมเช่นกันนะครับ ติดอันดับ เก้า ครับผม และคนสุดท้ายครับนั่นก็คือราอูกอนซาเลสนะครับ ร่างนี้เลยครับ ร่าง หนึ่งร้อย นะครับสำหรับราอูกอนซาเลสนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move อยู่ที่ สี่ ดาว สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับ เท้าซ้าย ห้า เท้าขวา สี่ ครับ การในเรื่องของ speed ก็ speed ไม่ลดนะครับ speed ต้น speed ปลายเท่ากัน หนึ่งร้อยสอง ทั้งคู่ครับ ก็ความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าโอเคนะครับ หนึ่งร้อยหก นะครับ เลี้ยงลูกควบคุมลูกบอล หนึ่งร้อยหก เท่ากันครับ การจบสกอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยสาม ควบคุมตำแหน่งครับ หนึ่งร้อยสอง ครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ คุณสมบัติก็มียิงปั่นโค้งเหนือชั้น หรือว่าเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับ และนี่คืออันดับ เก้า ทั้ง สาม อันดับนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับ แปด กันดีกว่าครับ อันดับ แปด นะครับ ได้แก่ คิงเคนนี่ดันกิชครับ อ่า ดันกิชร่างนี้เลยฮะ สำหรับเคนนี่ดันกิชนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมนั่นเองครับนะในเรื่องของพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ ดาวครับ ก็สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับ รูปร่างอาจจะไม่ดูอาจจะเล็กๆหน่อยนะครับ ในในเกมนะดูเล็กๆเลยแหละนะครับ แต่ว่าการยิงยิงแรงมากนะครับ ถ้าเทียบกับรูปร่างนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ยิงแรงแรงมากๆครับ ข้อดีของเขาก็คือเท้า ห้าห้า นะครับ speed หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ ด้วยความเป็นการ์ดเก่าแล้วล่ะครับ Hall of Legends นะครับ ก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสี่ ควบคุมตำควบคุมบอลนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ครับ ความคล่องแคล่วว่องไว หนึ่งร้อยห้า ครับ การทำประตูนะครับ หรือว่าความคมครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นะครับ ยิงไกล หนึ่งร้อยสาม พลังการยิง หนึ่งร้อยสี่ การหาตำแหน่งนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ จ่ายบอลสั้นก็ เก้าสิบสาม ประมาณนี้ครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ แปดสิบแปด เท่านั้นครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกล ยิงไซด์ก้อย แล้วก็เล่นเพื่อทีมครับก็เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับ มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สี่ ทีมตามที่บอกไปครับ นี่คืออันดับ แปด คนแรกครับ และอันดับ แปด คนที่สองครับ นั่นก็คือซอนเฮงมินครับ ซอนเฮงมินร่างนี้เลยครับผม ร่างนี้เลย ก็พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ ดาวครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร ข้อดีของซอนก็คือเท้า ห้าห้า นั่นเองครับ พลังก็ประมาณนี้ครับ speed ต้น หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ speed ปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ การควบคุมลูกบอล หนึ่งร้อย การเลี้ยงลูก หนึ่งร้อย ครับ ควบคุมบอล เก้าสิบห้า ความคล่องแคล่วว่องไว เก้าสิบสี่ ครับ การทำประตูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยสอง การหาตำแหน่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ แปดสิบห้า เท่านั้นครับ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งยิงประตูจากที่ไกลครับ ก็โดน nerf มาพอสมควรครับสำหรับซอนเฮงมินครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนี่ครับ ในส่วนของอันดับแปด ร่วมนะครับอ่ะอันดับแปดร่วม และมีอันดับแปดร่วมคนที่สามนะครับผมยังไม่หมดนะฮะ นั่นก็คือปีเตอร์คาวช์นั่นเองครับอ่ะปีเตอร์คาวช์ร่างผู้ก่อตั้งนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ก็จุดเด่นของปีเตอร์คาวช์นะครับก็คือความสูงอยู่ที่ สองร้อยหนึ่ง เซนติเมตรนั่นเองครับหรือว่า สอง เมตรนะครับ เท้าซ้าย สาม เท้าขวา ห้า นะฮะพลังงานอยู่ที่ สี่ ครับ skill move อยู่ที่ สาม ดาวครับ พลังในเรื่องของ speed ครับ เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า นะครับ ก็ก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากฮะเน้นจ่ายไปแล้วก็จ่ายยัดพลิกบอลแล้วก็ยิงหรือไม่ก็เปิดโหม่งอะไรประมาณนี้นะครับผม ในเรื่องของความคมของปีเตอร์เขาก็ทำออกมาได้สูงอยู่นะถ้าได้ยิงนะฮะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับพลังการยิงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกครับการหาพื้นที่นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามครับความแข็งแรงอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดนะฮะ คุณสมบัติก็มีลูกโหม่งทรงพลังเท่านั้นครับ work rate เป็นกลางๆครับ เหมาะกับสายเปิดโหม่งนะแต่ว่าด้วยสภาพของ patch หลังๆมาเนี่ยการเปิดโหม่งเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วนะครับก็ อาจจะ อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับโดยเฉพาะถ้าด้วยสามดาวด้วยแล้วนะครับในส่วนของปีเตอร์เขาครับและนี่คืออันดับแปดตามที่กล่าวมานะครับมาต่อกันที่อันดับเจ็ดกันบ้างครับอันดับเจ็ดก็เป็นคนนี้เลยครับเจ้าหนู มหัศจรรย์ของเรอัลมาดริดแล้วกันฮะเอนดริกเอนดริกครับผม อ่ะเอนดริกครับจากหนึ่งร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสองครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรครับเท้าให้มาอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับพลังงานสี่ดาวครับ skill move สี่ดาวครับ ก็ในเรื่องของ speed ทำออกมาได้โอเคเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดทั้งคู่ฮะในเรื่องของการเลี้ยงลูกการควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยห้าครับความคล่องแคล่วว่องไวสูงมากครับหนึ่งร้อยสิบห้าครับ ในเรื่องของการจบสกอร์หนึ่งร้อยแปดพลังการยิงหนึ่งร้อยสิบครับหาพื้นที่เก้าสิบเก้านะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงเก้าสิบห้าครับ คุณสมบัติมีเหนือชั้นอย่างเดียวนะฮะเป็น work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับ เท้าที่ถนัดคือห้าสิบสามนะครับ อายุยังไม่เยอะนะครับอนาคตอาจจะได้มีการปรับเรื่อง work rate หรือว่าเรื่องเท้ามากกว่านี้แล้วกันครับนะตอนนี้ยังเป็นห้าสิบสามอยู่นะฮะ มาต่อกันที่อันดับหกกันบ้างครับอันดับเจ็ดมีแค่คนเดียวนะครับเมื่อกี้นี้นั่นเองครับอันดับหกนะครับนั่นก็คือยูเซบิโอครับ ร่างนี้เลยครับมาคู่กับโดครับ สำหรับ ยูเซบิโอ นะครับพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ดาวนะครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับก็ในเรื่องของ speed หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกครับ การเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยสามควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยสี่ความคล่องแคล่วว่องไวหนึ่งร้อยหกครับ ในเรื่องของการทำประตูก็ถือว่าสูงนะในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยครับตอนนี้ก็ถือว่า สูงรองลงมาแล้วล่ะนะครับการทำประตูอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบครับพลังการยิงหนึ่งร้อยเก้าครับการควบคุมตำแหน่งนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้านะครับส่งใกล้ส่งไกลดีครับความแข็งแรงอยู่ที่แปดสิบแปดครับคุณสมบัติมีเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนะยังมีความเลี้ยงเร็วอยู่ในตัวนะครับในส่วนของไอคอนครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับ นี่คืออันดับหกนั่นเองครับ คนแรกเนาะ คนที่สองนะครับ นั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฮะ ในส่วนเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ร่าง เก้าสิบเก้า ครับ ก็ยังมีผู้ใช้อยู่นะครับ ข้อดีของฮาแลนด์ร่างนี้ก็คือเวลาตอกส้นเนี่ยมันไปได้ไกลครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวนะครับ skill move สี่ ดาวครับ ในเรื่องของ speed ครับ เก้าสิบหก หนึ่งร้อยสี่ นะครับ ในเรื่องของ stat ก็ค่อนข้างเก่าแล้วล่ะนะ มันเป็นกิจ ที โอ ที เอส ซึ่งอาจจะผ่านมาเกือบๆ น่าจะ หก เดือนแล้วล่ะมั้งเนาะ อาจจะผ่านมานานมากๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่นิยมใช้อยู่เหมือนกันนะครับ เท้า ห้าสี่ ครับ ในเรื่องของคุณสมบัติก็มีลูกโหม่งทรงพลังนะครับ ใครที่เคยเล่นฮาแลนด์หรือว่าใครเคยเจอฮาแลนด์ก็จะรู้ว่าเวลาตอกส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ยิ่งถ้าตอกส้นหลุดแล้วเมื่อไหร่นี่ก็คือตามยากแน่นอนครับเนาะ ในส่วนของฮาแลนด์ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ หกทีมนั่นครับ ในส่วนของอันดับหกนะครับ อันดับเจ็ดเอนดิกเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่ห้าทีมนะครับ ใช่ถูกต้อง อ่าอันดับหกต่อมานะครับก็คืออีซักครับผม อ่าอีซักร่างนี้เลยฮะ เก้าสิบเจ็ดฮะ สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ พลังงานอยู่ที่สี่ดาวครับ skill move สี่ดาวครับ ร่างนี้ก็มีแต่คนถามหานะครับ ก็ถามหาว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เทพอีซักจะกลับมานะครับ ก็มีคนเขาเรียกว่า <coughs> มีคนติดใจตั้งแต่ร่างแปดสิบเจ็ดนะครับ พอร่างเก้าสิบเจ็ดมาก็ลองใช้งานมาแต่ปัญหาคือมันมาไม่ครบนะฮะเนาะในเรื่องของเลี้ยงเร็วไม่มีตรงนี้นะครับ ก็เลยทำให้ความน่าใช้มันลดลงไปพอสมควรนะฮะ ในเรื่องของค่าพลังครับก็ speed อยู่ที่ เก้าสิบแปด หนึ่งร้อย ครับ การเลี้ยงลูกนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า ครับ การควบคุมลูกบอล หนึ่งร้อยห้า ความคล่องแคล่วว่องไว หนึ่งร้อย ครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าการ์ดเก่าแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการทำประตู หนึ่งร้อยสี่ พลังการยิง หนึ่งร้อยสอง ครับ การควบ การหาพื้นที่อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับ ความแข็งแรงอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด ครับ ข้อดีของอีซักก็ยังมีในเรื่องของการตอกส้นอยู่เหมือนเดิมครับ ตอกส้นได้ ได้ไกลได้แรงนะครับ ได้ไวนะครับ แล้วก็มีข้อดีคือเท้า ห้าห้า ทั้งคู่นะครับ ก็มีความยังมีความน่าใช้อยู่นะครับ ถ้าใครที่เริ่มต้นเล่นใหม่ก็ เนี่ยครับอีซักเนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะฮะ นี่ก็คืออันดับหกร่วมนั่นเองครับ อันดับหกร่วมคนสุดท้ายนะฮะ นั่นก็คือ ซี อาร์ เจ็ด เก้าสิบเก้า นั่นเองครับ คริสเตียโนโรนัลโด เก้าสิบเก้า ฮะ หาอยู่นี่เลยครับ สำหรับคริสเตียโนโรนัลโดก็มีหลายร่างเหมือนกันนะฮะ ร่างนี้ก็เป็นร่าง ที โอ ที เอส ก็ทำออกมานานแล้วเหมือนกันครับ ก็ค่าพลังก็ เก้าสิบห้า เก้าสิบเก้า ประมาณนี้ครับ ในเรื่องของการทำประตู หนึ่งร้อยห้า สมัยนั้นก็ถือว่าสูงอยู่นะ หนึ่งร้อยห้า นะครับ พลังการยิง หนึ่งร้อยแปด ครับ การควบคุม ตำแหน่งครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ความแข็งแรงอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวครับ skill move ห้า ดาวนี่ครับ เท้า สี่ ห้า ครับ คุณสมบัติก็มีหลายอย่างครับ ฟรีคิกทรงพลังเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลลูกโหม่งทรงพลังยิงไซก้อยครับเมื่อเลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับ ร่างนี้ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ หก ทีมเช่นกันนั่นเองครับ มาต่อกันที่อันดับ ห้า กันบ้างครับ อันดับ ห้า นะครับ นั่นก็คือคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนครับโยฮันครอยนะครับโยฮันครับอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะการออกเสียงอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอ่า อ่า โอ วี อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า ครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ข้อดีของโยฮันครับก็คือเท้า ห้าสิบห้า นะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า skill move อยู่ที่ ห้า ดาวครับ ในเรื่องของ speed หนึ่งร้อยสอง เก้าสิบเก้า นะครับ แต่ว่าใช้งานจริง ถ้าสับขาหลอกคือติด bug แน่นอนนะ คืออะไรก็ฉุดไม่อยู่ครับ speed แบบนี้พอใช้งานเองใช้งานจริงเนี่ยคือหลุดแน่นอนนะ ถ้าสับขาเป็นนะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงลูกนะครับ หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก ความคล่องแคล่วว่องไว หนึ่งร้อยห้า ครับ การทำประตู หนึ่งร้อย ครับ การยิงไกล หนึ่งร้อยสาม พลังการยิง เก้าสิบหก การควบคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสาม ฮะ ก็ในเรื่องของความแข็งแรงอาจจะน้อยไปหน่อยครับ เจ็ดสิบสอง เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าเป็นตัวที่คล่องตัวหนึ่งนะครับสำหรับโยนครับครับ ใครหลายๆคนชื่นชอบแน่นอนนะครับ คุณสมบัติก็มีเหนือชั้น playmaker ยิงไซก้อยครับ work เลยเป็นเกมรุกสูงเกมรับต่ำนะครับสำหรับโยฮันครับ อันดับ ห้า มีผู้ใช้งานอยู่ที่ เจ็ด ทีมนั่นเองครับ และก็มีอันดับ ห้า แค่คนเดียวด้วยนะครับ มาต่อกันที่อันดับ สี่ กันบ้างครับ อันดับ สี่ นี่ก็มีอันดับ สี่ แค่คนเดียวเหมือนกันครับ นั่นก็คือลุดฟานนิสเตอรอยนะครับ นี่ก็คือผู้จัดการทีม ชั่วคราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนแล้วกันครับ <laughs> ยังยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ตัวจริงนะฮะอ่ะคุมชั่วคราวก่อนนะครับสำหรับลุดฟานนิสเตอรอยครับ ก็เป็นผู้เล่นที่ ชอบเหมือนกันนะฮะตั้งตั้งแต่สมัยเด็กนะครับยิงเป็นเข้านะครับ <laughs> พี่มา พี่มาของเรา พลังงานอยู่ที่ สี่ ดาวครับ skill move สาม ดาวนะครับ ในเรื่องของ speed ต้น หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ speed ปลายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ครับ การเลี้ยงลูก หนึ่งร้อยเอ็ด ครับ การควบคุมร้อย การควบคุมบอลครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก ความคล่องแคล่วว่องไว เก้าสิบสี่ ฮะ ในเรื่องของความคมครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ ยิงประตูจากที่ไกลครับ เก้าสิบสี่ ครับ ก็ <laughs> ตรงนี้อาจจะให้มาน้อยนะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์แกเนี่ยคือการชาร์จ การชาร์จยิงนะ การยิงในในในกรอบซะส่วนใหญ่นะครับนะ ยิงในแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร การแบบชาร์จเข้ายิงอ่ะ เออ พลังการยิง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครับ การควบคุมตำแหน่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ ในเรื่องของความแข็งแรงอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ ส่งบอลก็ส่งใกล้ได้อยู่ แปดสิบแปด นะครับเนาะ คุณสมบัติมียิงปั่นโค้งแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังครับว่าเลยเป็นกลางๆนะครับสำหรับฟานนิสเตอร์ลอยครับเท้า สามสิบห้า นะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับและนี่คืออันดับสี่นะครับมาต่อกันที่อันดับสามกันบ้างครับอันดับสามนะครับ ก็คือคนนี้เลยฮะ มาโควาน มาโคฟานบาสเทนนะฮะ พลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า นะครับ skill move สี่ดาวครับ ก็ยังเป็นความเขาเรียกว่ายังเป็นที่นิยมอยู่นะครับในส่วนของฟานบาสเทนนะครับข้อดีก็คือในเรื่องของการตอกส้นนะครับตอกส้นได้ดีนะครับเท้า ห้าห้า นะครับ skill move สี่ดาวนะครับ ในเรื่องของ speed เก้าสิบหก เก้าสิบแปด นะครับไปกับบอลได้โอเคนะครับการจบสกอร์ถือว่าสวยเลยนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดนะครับพลังการยิงหนึ่งร้อยห้าการควบคุมตำแหน่งครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับความแข็งแรงอยู่ที่เก้าสิบสองครับก็ ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะครับน้อยนี่เป็นตั้งแต่กิจ กิจยูโรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ กิจยูโร ก็ผ่านออกมาประมาณสัก สามสี่ เดือนได้แล้วนะครับประมาณสักสี่เดือนขึ้นไปแหละนะครับตั้งแต่บอลยูโรแข่งนะครับเนาะก็ ในเรื่องของคุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นเล่นเพื่อทีมครับว่าเลยเป็นเกมรุกปานกลางเกมรับต่ำนะครับ อันดับอันดับสามเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบทีมนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะว่าอันดับสี่เนี่ยนิสเตอรอยเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่แปดทีมนะครับแล้วก็อันดับห้ายวนคัพนะครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่เจ็ดทีมนะครับนะ ด้วยความที่ยังไม่ซาไข้นะครับอันนี้ก็แบบวิงวิงวิงเวียนในการทำคลิปนะฮะขออภัยที่แบบพูดวกวนๆนิดนึงนะฮะ <coughs> และอันดับสองนะครับนั่นก็คือดิโก้โจต้านะครับอ่า ในส่วนของดิโก้โจต้านะครับของดีเมืองลิเวอร์พูลนะครับต้องบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยใช้ต้องบอกเลยว่าของดีแน่นอนนะครับคือเป็นคนที่จบสกอร์ได้ดีมากนะครับข้อดีของโจต้าร่างนี้คือเท้าห้าห้านะครับนะจริงๆก็เท้าห้าห้าทุกร่างอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่ยิงทั้งซ้ายทั้งขวาได้ได้คมทุกทุกทุกเท้าแน่นอนครับพลังงานอยู่ที่ สี่จุดห้า ครับ skill move สี่ดาวครับในเรื่องของพลังครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่ เก้าสิบเก้านะครับการเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามการควบคุมลูกบอลอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าครับความคล่องแคล่วว่องไวหนึ่งร้อยหกครับการทำประตูหนึ่งร้อยเจ็ดครับพลังการยิงหนึ่งร้อยแปดการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยสองครับ ความแข็งแรงอยู่ที่เก้าสิบนะครับ ด้วยความที่ จุดเด่นของเขา นะครับพลังแฝงลูกโหม่งทรงพลังครับการกระโดดอยู่ที่หนึ่งร้อยสองนะครับ ในเรื่องของวอลเลย์เป็นสูงๆนะฮะในส่วนของโจต้านะครับ ก็อันดับสองเนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบสามทีมนะครับ และก็อันดับหนึ่งนะครับคงไม่ต้องพูดถึงนะครับนั่นก็คือ โรนัลโดของเรานะครับหรือว่าโดอ้วนของเรานะครับ ในส่วนของโดอ้วนนะครับก็คงจะเจอทุก ลง ลง head to head ยังไงยังไงก็ต้องเจอนะครับสิบทีมก็คงจะเจอสักแปดทีมได้นะ <laughs> มันเป็นตัวที่แบบโหดดื้ออ่ะเออถึงแม้ว่า โอ วี อาร์ จะหนึ่งร้อยเอ็ดนะครับแต่ว่าไม่มีใครที่เล่นง่ายเท่าโดแล้วล่ะนะครับ ข้อดีของโรนัลโดนะครับก็คือมี เลี้ยงเร็วนะครับนะ มีในเรื่องของการสับขาปุ๊บเนี่ยก็คือ ใครก็ฉุดไม่อยู่นะครับ speed ของเขาก็คืออยู่ที่หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปดนะครับการเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยเก้าครับควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยห้าความคล่องแคล่วว่องไวหนึ่งร้อยหกครับในเรื่องของการจบสกอร์คล้ายๆ ยูเซบิโอนะครับอ่าหนึ่งร้อยสิบนะการยิงไกลหนึ่งร้อยสองพลังการยิงหนึ่งร้อยหกการควบคุมตำแหน่งหนึ่งร้อยแปดนะครับความแข็งแรงอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับพลังงาน สี่จุดห้า skill move ห้าดาวครับ คุณสมบัติเป็นยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นเป็นกลางปานกลางแล้วก็เกมรับต่ำนะครับ ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเท้า ห้าห้า นะครับทำให้ไม่ต้องกังวลเวลาจะยิงนะครับว่าจะยิงเท้าไหนถึงจะ ถึงจะแบบคมที่สุดนะครับยิงได้ทุก ยิงได้ทั้งสองเท้านะครับก็อันดับหนึ่งนะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ยี่สิบสองทีมนั่นเองครับนะ และนี่ก็คือการจัดอันดับสิบอันดับนะครับที่เอามาให้ดูนะครับเนาะ ว่าคนใช้ ในผู้เล่นหนึ่งร้อยคนนะครับนะ ใช้ไป อัตราไปเท่าไหร่นะครับในแต่ละอันดับนั่นเองครับ ประมาณนี้ครับผมก็ฝาก ด้วยแล้วกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันครับนะ ช่วงนี้ยังไม่หายดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าหายดีแล้วเมื่อไหร่ก็จะกลับมา stream โดยเร็วที่สุดแล้วกันนะครับ ไลฟ์ อี พี นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ